สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับผม ครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง FC ตามต่อโค้งสุดท้ายอาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับพี่น้องเนาะครับงวดว่าหันเพิ่นก็ว่า2มาครับพี่น้องครับผม ครับ เพราะว่าเลขเพิ่นนี่เลขวิ่งนี่เดินดีเด้อครับผมครับ ชนตัวไหนมาตัวนั้นครับพี่น้องครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในงวดวันที่1 กันยายน 66 เก่ามาเชียร์ก็ได้นำเสนอ เลขวิ่งอาจารย์ไปแล้วเด้อครับผมคลิปแรกแต่ว่าในคลิปนี้อาจารย์จะมาสรุปให้แล้วก็ ที่สำคัญครับพี่น้องเนาะอาจารย์ได้เลขมีที่มาพร้อมเด้อครับผมครับเข้าทุกงวดครับพี่น้องเนาะ จังได้กะไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับเพราะว่า เลขวิ่งมีที่มาก็ถือว่าเด็ดคือกันครับ เอามาจับใส่กับเลขเด่นเลขวิ่งของเพิ่นก็เข้าทุกงวดครับพี่น้องครับ เอา งวดวันที่1 กันยายนก็ไป รับชมรับฟังนำกันเด้อครับผมกับอาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ เก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์และกับอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขอาจารย์กับเลขวิ่งมีที่มากันเลยครับ อาจารย์ครับ
ครับผม
เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์กะ จะมาโค้งสุดท้ายแล้วครับผม
ครับ
ครับ พร้อมกับ เลข มีที่มาบ่ครับอาจารย์
แมนครับแมน
ครับ อัน เทื่อพี่น้องเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปอันที่ผ่านมาครับผมอาจารย์ก็คือเลขมีที่มานี่เข้าดีบ่อาจารย์
แมนครับเข้าที่เขาใครมานี่มันเพิ่งรุดไปงวดเดียวครับ
ครับ แล้วก็มาจับคู่กับอาจารย์ได้เนาะครับผม
งวดนี้บ่หนาได้เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเลยครับ
อ๋อแต่ว่างวดว่างหันได้เนาะอาจารย์เนาะ
แมนครับงวดเมื่อกี้เขาให้มา8ของผมมี2มันก็จับคู่กันได้
ครับ
วันนี้งวดนี้เขาให้มาเลข8นะ
อ๋อชนกัน
ครับชนกัน
แต่ก็แสดง ว่ามั่นใจเนาะอาจารย์ว่าแปด
แมนมันก็มัน8มันมา เพราะว่ามา100%เลยแหละเลข8
ครับ แบบนี้จะเอาไดมาจับเนาะอาจารย์บัดนี้
ก็มี ตัวประกบอยู่ครับ
ครับผม เอา ในคลิปแรกอาจารย์ว่าง8ไว้เนาะครับผมเลขของอาจารย์
ครับที่คลิปแรกว่าง8ไว้แล้วก็จับคู่ให้ก็มี86 68เนาะ
ครับผม
ก็อันนี้ก็อาจจะซีเพิ่มเติมแค่2หางอาจจะเพิ่มมาอีก2หาง
ครับ เดี๋ยวได้อาจารย์เลขวิ่งมีที่มากันใน8ครับผม
เดี๋ยว จับคู่
ครับ จับคู่ครับผมบัดนี้โค้งสุดท้าย
จับคู่ก็มี83 81แล้วก็86เนี่ย3คู่ทั้งหมด
83 81 86
ครับแล้วก็ไปกลับน้ำเด้อ
กลับด้วยครับผม กลับด้วย
เน้นที่86
เน้นที่86ครับผม
ครับเหมือนเดิมเน้นที่86เหมือนเดิม
ครับ โอ้เลข8มา แต่ว่า
แต่
ถ้าเป็นแบบนี้ โอกาสเคยชนกันแบบนี้บ่อาจารย์
ก็มีครับมีเคยชนกันหลายรอบอยู่งวดที่ว่าอันมันออกเลข6หลายๆรอบนั่นก็ ชนกันเลข6ก็มีอยู่ครับ
แต่ว่าก็บ่ได้หมายถึงว่ามันจะมาเป็น เลข88เนาะครับผม
บอกคำงวดนั้นเขาให้มา6ของผมก็เด่น6อยู่แล้วเนาะผมก็เลย จับคู่ให้6 6นึกว่าสิมาคู่กันบ่แมน มันมา6 2งวดนั้น
อ๋อ
ครับ
มันบ่ได้ว่าสิมาเป็นครับ
คือว่าคันมาซ้อนกันนี่กลายเป็นตัวเล่นไปเลยบัดนี้เขาก็วิ่งวิ่งในแห้งมันใจเลย
ครับผม ครับ แต่ว่าก็ อันระบุบ่ได้ชัดเจนเนาะอาจารย์ว่าสิบนหรือล่าง
เขาระบุมาเป็นลางครับ8ลาง
อ๋อ ครับผม ครับ8ล่างครับพี่น้องเนาะ แต่ว่า อาจารย์ก็เป็นเด่นบนล่างครับผม แต่ว่าเพิ่นได้8มาบนล่าง เพิ่นได้8มาเป็นเลขล่างครับกับแนวโน้มสิเป็นล่างได้อครับผม แนวโน้มสิเป็นล่างครับ กลับด้วยครับพี่น้องเนาะ ลองหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ ล่างติด8เด้อครับผม ให้ติด8ไว้ ครับถ้า งวดนี้เพิ่นเข้าอีกครับผม ที่ตามมากับลุดงวดเดียวบ่อาจารย์เลขมีที่มาของเพิ่น
แม่นครับงวดที่เขาให้ งวดที่ผมรุดนั่นแหละครับ
อ๋อ
งวดที่
วางได้ใดนี่
พ่อของผมรุดนะครับเพิ่นให้เลข0มางวดนั้นมันรุด
ครับ ครับ
งวดนั้นผมก็เรียนเก้ามันว่ามันหลุดที่ว่าของผมก็รุดพร้อมกันเลย
ครับผม
ต่อมางวดที่แรกก็บ่หลุดบัดนี้ของผมก็บ่หลุด
ครับ ของอาจารย์ได้ 2
เท่าที่ผมทราบมานี่ของเขาให้มาเพิ่งรุดไปงวดเดียว งวดที่ว่า
ครับ
ที่มันออกกันตัวใดเนาะผมก็จำบ่ได้เนาะแต่ว่ามันรุดพร้อมกันกับของสูตรผมนี่แหละ
อืมครับผม นี่แหละครับพี่น้องเป็นที่เด็ดของอาจารย์เด้อครับผมครับพิเศษให้ จังใดก็ สายวิ่งก็ลองพิจารณาเบิ่งล่าง8ครับผมครับ
แต่ว่าเพิ่นให้มาอีก
ล่าง
เลขบนเพิ่นก็ให้มาอยู่น้ำเชียร์สิเอาบ่เก้ามาเชียร์สิเอาบ่
ที่อาจารย์ เบิ่งหรือว่าวิเคราะห์แล้วเข้าดีบ่ครับผมแต่สถิติเพิ่น
เพราะอันงวดเพิ่นเพิ่งให้มาไอ้งวดนี้ งวดเดียวที่ว่า
โอ้
ข้างบน
เพิ่งจะให้มาบ่ครับผม
ครับข้างบนนะครับ
ครับ
เพิ่นให้วิ่งศูนย์บนงวดนี้เพิ่น ขั้นผมว่าขั้นศูนย์บน มันก็
ครับผม
ที่ได้0660คู่หนึ่งข้างบนคู่เดียว
ข้างบนก็จะเป็น
06
06
ครับผม
เอาแล้วบ่ใส่8อาจารย์บ่ครับ
08บ่
แม่
ก็
<laughs> เพราะว่า เลขอาจารย์ให้8ไปได้บนล่างมันบ่ครับ
ครับไปได้บนล่าง แต่ว่าอันนี้ก็มาจากที่เดียวกันนั่นแหละ8กับ0เนี่ยแต่ว่าเขาระบุมาว่า8ล่าง0บนจังซี่นะ
อ๋อพอดีมาชนกับอาจารย์ครับผม
ครับ
อาจารย์ก็ได้8 8ล่าง0บน อาจารย์จับ06ครับ
ถ้าข้างบนนี่ผมจับ06
ครับผม
ชุดเดียวแล้ว0660
ครับ ชุดเดียว
แต่ว่าอัน8668นี่ก็เล่นบอก FC เล่นบนล่างก็ได้อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์เฮ็ด
ครับ
คำนวณกับหลัก เลขติดข้างบนนั้นก็มี6กับ7แต่ว่าอาจารย์ไปเน้น ที่เลข6
ครับก็คือว่าสูตรอาจารย์ก็ เป็นเลขติดบนก็คือ6กับ7แต่ว่าอาจารย์เน้น6ติครับ
ครับเพราะว่าอันเลข6มันมี3สูตรติดเลข6 3สูตร
ครับผม ครับ
อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งมี6กับ1ได้6กับ1
ครับ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งมี3 6 9แล้วก็สูตรที่3ที่ว่าเลขข้างบน ที่ว่าติดเลข6นะ สูตรที่3ก็ได้6กับ7มันซ้อนกันที่เลข6นะ
ครับผม ชน6หมดเลยครับผม
ก็เลยเน้น ครับ ก็เลยว่าอันคันเอา8ไปจับก็สิเป็น86 68แล้วก็0660แค่นี้แหละผมว่า
ครับ นี่แหละครับพี่น้องอาจารย์ก็คัดให้เน้นๆแต่ว่าก็ เลขผลบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะกลับด้วยบนล่างครับผม8668ครับ
แล้วก็0660อีก
0660ครับผม นี่นะครับผม
1 1 1881นี่ก็อย่าลืมเด้อเข้ามาเชียร์เด้อเพราะว่าอันอีก มันเลขหนึ่งกับมันก็ ซ้อนกันอยู่สองสูตรอยู่เลขหนึ่ง
ครับ
6กับ1แล้วก็อีกสูตรหนึ่งได้3กับ1
ครับผม
แต่ว่าผมไม่เฮ็ดเลขดับลางสูตรใหม่นะมันดับหนึ่งลางอ่ะจักสีดับอยู่บ่อยู่ก็ลองเอาไป พิจารณาเบิ่งเด้อ
ครับผม
ลางมันดับสี่ดับสี่ครับกับหนึ่ง
ล่างดับ4กับ1ครับผมฟังไว้เด้อครับพี่น้อง
ครับเพราะว่า
ลองเบิ่ง
มันน่าสีผ่านอยู่ผมว่าน่าสิเอาอยู่อยู่ดอกเพราะว่าผมเฮ็ดมามันก็ ผมไล่เบิ่งแล้วมันก็ตีเบิดตีบ่หลุดคือกัน
ครับ
บ่มีมากคือกันไอ้สูตรดับหนึ่งนี่ก็ได้
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ในคลิปนี้ครับเลขอาจารย์บ่หลายหางครับพี่น้องเนาะเลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีพร้อมในเลขมีที่มาเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ก็ติดอาจารย์ไว้ครับผมนี่อาจจะเป็น สถิติแรกของพี่น้อง FC กับเก่ามาเชียร์ครับผมครับจังไดเบิ่งไปนำกันในงวดนี้ครับบ่ว่าจะเป็นเลขมีที่มาครับผมครับเลขจับคู่บนรางครับ ก็ จะได้เห็นกันในคลิปนี้เด้อครับพี่น้องเป็นสถิติเป็นข้อมูลครับงวดนี้ถ้าพี่น้องมักนำก็จัดได้เด้อครับผมเพราะว่าเลขบ่หลายหางครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันกับอาจารย์ครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์ก็ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผม ครับขอบคุณอาจารย์เลขวิ่ง ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ครับ เอาสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม
ครับผม ขอถามไอ้เข้ามาเชียร์ในไปวัดอีหยังก็วัดดงไอ้ วัดป่าดงหนองตาลบอกครับ
อ๋อครับผมอาจารย์
เบิ่งคลิปอยู่ว่าโอ้งามดีเนาะอยากไปอยู่
<laughs> ครับ อยู่อุดรนะครับอาจารย์ อยู่บ้าน
ครับคันมีโอกาสคันได้ไปจะสิโทรถามทางไอ้เก้ามาเชียร์ดอก
ทางในอำเภอเมือง ครับผม โอ้ ทางก็ ค่อนข้างที่ซับซ้อนคือกันอาจารย์ <laughs> แต่ว่าก็พอ
<laughs> แม่นบ่
แม่น
คันเฮาตั้ง GPS ไปได้บ่
ไปได้อาจารย์ไปได้มันสิออกจากตัวเมืองอุดรไปมุ่งหน้าไปเส้นหนองคายอะครับผม
อืม
มุ่งตรงมิตรภาพแล้วก็สิมีแยก จิอยู่ก่อนถึงบ้านนาคานะครับผมสิมีแยกไป ครับ
อืมเห็นเบิ่งคลิปเมื่อคืนอยู่นะ
คนเยอะมากเลยครับผมคนหลาย
โอ้ โอ้ยงามงามนี่บ่อไอ้บ่อน้ำทิพย์มันงามเนาะ
เสาร์อาทิตย์ครับ ครับผม สิเข้าไปศึกษาประวัติเพิ่นอีกเพิ่มเติมอยู่ครับผมว่าความเป็นมาจั่งใดครับเพราะว่า
เห็น
ก็ได้ยินเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่าเพิ่นไป ไป เปิดป่าเปิดหยังนี่ครับผมปรับพื้นที่แล้วไปเจอ ขุดไปเจอเป็น
อืม
บ่อ โบราณครับผม
ครับ
ครับ เอามีโอกาสก็จั่งค่อยมาเยี่ยมได้เอามาเที่ยวได้อาจารย์ครับผม
ครับเดี๋ยวสิไป
หม้องท่องเที่ยวอุดร
เที่ยวอุดรแล้วก็สิแวะไปหาเก้ามาเชียร์อยู่
<laughs> ครับอาจารย์ยินดีเด้อครับผมครับยินดีต้อนรับเลยครับ
ครับผม เดี๋ยวสิเอาปลาสลิดไปต้อนดอก
<laughs> ครับอาจารย์ สลิดบางบ่อ
ปลาสลิดบางบ่อครับ
ครับผม ครับ เอา
ผมอยู่บางบ่อเด้อ
โอ้อาจารย์อยู่บางบ่อครับ
ครับ
ขึ้นชื่อลือชาเลยครับผม
ครับครับ
ปลาสลิด ครับ
ก็ สุดท้ายนี่ก็ขอให้ FC ซกๆมันๆเด้อวันนี้เด้อแต่ว่าผม
ครับอาจารย์
มั่นใจมากๆเลย8มา 100% เลย
ครับ 8มา100% เพราะว่าเป็นแบบว่าชนกันขนาดหนักแน่นอนอาจารย์เนาะ
มัน แม่นครับ
ชนกันหลายจุดเลย หลายสูตร
แล้วก็เลข6ก็มั่นใจก็น่าจะเป็นนี่แหละครับ8668นี่แหละผมว่าคันบ่บนก็ล่างนี่แหละ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอันนี้เขาระบุว่าเป็นล่างเลข8
ขอให้มาเด้อครับพี่น้องเป็นโชคเป็นลาภไปนำกันครับ
แม่น FC ก็สิได้มีเงินมีทองเนาะ
ครับ8668เอาเรียกง่ายๆอยู่ครับอาจารย์ ครับ
ครับของว่าสิจัดอยู่นี่
ก็ ครับ ก็มาเชื่อก็จะลองไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เบิ่งอยู่ ครับ
ครับ อะไรเดี๋ยว สิไปหาลอตเตอรี่ไว้สัก 2-3 ใบอยู่
ครับผม
2 3 86 68นี่
ครับ
มักอยู่เพราะว่ามัน6มันก็เข้ากันหลายสูตรอยู่ครับ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง ก็ติดอาจารย์ไว้เด้อครับผมครับคลิปนี้พิเศษครับผมได้เลขมีที่มาพร้อมเทิงบนเทิงล่างครับ
เดี๋ยวก็สิพยายามให้เฮ็ดสูตรใหม่เรื่อยๆไป ให้น้ำเชียให้เข้ามาเชียร์นั่นแหละ
ครับอาจารย์ครับ ขอบคุณเด้อครับผม
แต่ว่า 8ครับผม8นี่ก็ตอนนี้นะที่ว่าร่วมที่เขาให้มา เมื่อวานนี่ก็ ของผมก็มีอันสูตรหนึ่งกับ8กับ9เนาะอันนั้นก็ 820แล้วเขาให้มาอีกเมื่อวานนี่8มันก็ซ้อนกันหลายสูตรอยู่ครับงวดนี้
ครับ แม่นแม่นอาจารย์ขอให้มาครับ
ครับครับ
จะได้ ว่า เลขสัญจรเนาะอาจารย์เนาะขอให้ตามสูตรเลยครับ
มันผมบ่ย่านเลยเลขสัญจรหรือว่าเลขล็อกเนี่ย
ครับ
เท่าที่ผมคำนวณมานี่ถึงจะล็อกแบบใดมันก็มาในสูตรผมตลอดเลย
โอ้ครับ
โอ้เมื่อก่อนมันบ่มีทางไอ้ช่อง YouTube แบบนี้เนาะเมื่อก่อนผมเฮ็ดนี่คำนวณเขาสิล็อกแบบใดมันก็มาอยู่ในสูตรนี่แหละครับ
สุดยอดเลยอาจารย์
บ่หนีไปใส่เฮ็ดคำนวณแต่มือออกจน15มื้อเลขมันก็บ่ไปใส่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมบ่เลื่อนบ่เคลื่อนบ่หยัง
ครับ
บ่ได้ว่าย่านเลขเคลื่อนจังซั่นจังซี่ผมบ่ย่านเลย
โอ้ครับ ท่านอาจารย์ชายแดนเลยครับผม จะออกวิสัยก็
ผม
คือเก่าครับ
ครับไปออกอยู่ไสก็คือเก่าพอเลขออกมาอยู่ในสูตรที่ว่าผมเฮ็ดนี่อยู่ตลอด
ครับ
สัญจรอยู่หม่องใดก็เหมือนเดิมมา มันบ่หนีมันออกตามสูตรที่ว่าอันแต่ว่าสูตรที่ผมเฮ็ดมานี่มัน จนนี่คู่เขามาไอ้ รับแฟนเพิ่นเนาะผมขายของอยู่หน้าโรงเรียนเนาะทุกมื้อผมขายลูกชิ้นทอดด้วยแล้วก็
ครับผม ครับ
แฟนเพิ่นมาถามผมตลอดว่าโอ้ย พี่ ทำไมพี่ไม่วิ่งเอาถ้าพี่วิ่งนะเนี่ยปานเนี้ย รถป้ายแดงเนี่ยพี่ไม่ต้องผ่อนเลยฟอร์จูเนอร์เนี่ยแกว่าผมบอกเพิ่นมานี่เขาทุกงวดเนาะเลขเนาะเพิ่นว่าโอ้เลขแม่นขนาดนี้ทำไมพี่ไม่วิ่งเอา เพิ่นว่า
อ๋อครับผม ครับเอา สำหรับคลิปนี้เก่ามาเชียร์ก็ ขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์กับพี่น้อง FC ครับผมครับเพื่อเป็นโชคเป็นลาภนำกันสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อครับผม ครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ อาจารย์เลขวิ่งสมุทรปราการครับพี่น้องเนาะ ครับ เด่นบนล่าง8ครับผมนี่คือเลขที่อาจารย์ให้ตั้งคลิปก่อนครับผมแล้วก็8668ที่อาจารย์จับให้ครับเลขวิ่งมีที่มา งวดนี้เพิ่นมาชนกันครับพี่น้องงวดว่างหันเพิ่นได้2มีที่มาได้8จับคู่82งวดนี้ได้8ครับ ชนกัน แต่ว่าเก่ามาเชื่อก็ถามว่าเป็นไปได้บ่ที่จะมา88ครับเพิ่น ถือว่าเป็นเลขเด่นครับผมบ่แม่นเลขจับคู่กันครับบางครั้ง ให้มั่นใจว่าเป็นเลขเด่นที่ว่า ต้องหาคู่ใหม่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็จับคู่ตามสูตรของอาจารย์นะครับผมก็มี83 81แล้วครับ86ครับผม เน้นที่86กับด้วยบนล่างครับพี่น้องเนาะครับ เลขมีที่มานี่ ในคลิปนี้เพิ่นจะมีพิเศษให้คือ0อีกตัวหนึ่งครับผมเป็นเลขบนครับ อาจารย์ก็เลยจับบนให้06ครับพี่น้องเนาะ06เพราะว่าเลขติดบนอาจารย์ก็ชน6ครับ ครับแต่ว่า เลข เด่น8ของอาจารย์นี่ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับผมเด่นทั้งบนทั้งล่างเด้อครับพี่น้องครับ เลขเพิ่นบ่หลายหางครับพี่น้องเนาะมีอยู่4หางคือ83 81 86แล้วก็06บนล่างก็ได้ครับผมครับ ครับ เอาถ่ายคลิปนี้ก็มาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมครับ ในงวดวันที่1กันยายน66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ